พี่น้องชาวระยองที่น่ารักทุกท่านครับ ผมรู้แล้วในเทพเทือกไม่กล้ามาระยองฮะ มันบอกว่าระยองนี่ผู้ก่อการร้ายชุมยิ่งกว่ายุงอีก วันนี้ผู้ก่อการร้ายใช่ไหมครับมาอยู่เนี่ยแหละ จริงๆไม่ใช่แหละครับ พวกเราคือผู้ก่อการดีตัวจริงใช่ไหมครับ แต่มาพร้อมกับอาวุธสงครามครับตีนตบฮะ เมื่อเช้าดูในทีวีดูแล้วสงสารนายอภิสิทธิ์ครับ เวลาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนี่ทำอะไรมันก็ไม่ดีครับ ขอบพระคุณมากครับ ไปขี่ม้าฮะดูในทีวีดูในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐไหมครับ ขนาดขี่ม้าของจ็อกกี้เดียวกับพลเอกเปรมนะครับม้าอย่างพยศนายอภิสิทธิ์เกือบตกม้าตายครับ พี่น้องครับขณะนี้กระแส ทุกกระแสมุ่งตรงมาสู่พรรคเพื่อไทย กระแสสุภาพสตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกหญิงคนแรก กำลังแรงครับ โพลทุกสำนักบอกว่าพรรคเพื่อไทยได้สส280 คนครับพี่น้อง ไอ้ที่280 คนมันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้พรรคประชาธิปัตย์ร้อนใจฮะ ร้อนใจตอนนี้เมาหมัดแล้วครับ ไม่พูดเรื่องนโยบายแล้วว่าจะแก้ไขปัญหาหมูราคาแพงไข่ต้องชั่งเป็นกิโลน้ำมันพืชขวดละหลายร้อยหรือเกือบ100 บาทไม่พูดแล้วครับ ตอนนี้นักข่าวไปถามนายอภิสิทธิ์ว่าเมื่อไรจะเลิกขายไข่เป็นกิโลมันตอบได้คำเดียวครับเผาบ้านเผาเมืองครับ เมาหมัดแล้วครับ ถามว่าแล้วเมื่อไหร่แล้วครับ จะซื้อน้ำมันพืชราคาถูกลงทำได้ยังไงครับท่านเทพเทือกมันบอกว่าชายชุดดำครับ ตอบอย่างเดียวว่าชายชุดดำแก้เผาบ้านเผาเมืองเผลอถึงขนาดครับนักข่าวเขาถามว่าแล้วตกลงว่าใครที่มันเผาบ้านเผาเมืองตัวจริงมันตอบว่าคนตัวดำครับพี่น้องครับไม่ใช่ชายชุดดำครับพี่น้อง ก็ปรากฏว่าเตรียมไปปราศัยเพื่อเรียกร้องครับเรียกร้องคะแนนโค้งสุดท้าย ผลมาแล้วครับ โพลล่าสุดนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา ในกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทยได้28คนประชาธิปัตย์ได้5คนครับพี่น้องครับ แล้วหลังจากไปแสดงละครที่สี่แยกราชประสงค์นะครับ เรยาภาค2ครับ อุตส่าห์ร้องห่มร้องไห้เลย ทั้งเทพเทือกทั้งมาร์กเนี่ยร้องไห้ฮือฮือเลยครับหวังจะเป็นเรยาครับ ปรากฏยังไงทราบไหมครับโพลเมื่อเช้านี้ครับ กรุงเทพมหานครประชาธิปัตย์เหลือเขตเดียวคือเขตคลองสานครับนอกนั้นเพื่อไทยหมดแล้วครับ ก็พลังเงียบมา เขาคอยฟังฮะ ว่านายอภิสิทธิ์จะพูดว่าแก้ไขปัญหาเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างไร หมูราคาแพงนี่กิโลละเกือบ200เนี่ยจะทำยังไง พี่น้องประชาชนข้าวยากหมากแพงจะทำยังไงฟังอยู่5 ชั่วโมงไม่มีเลยครับ มีอยู่ว่าเผาบ้านเผาเมืองชายชุดดำเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่เลือกประชาธิปัตย์แล้วในกรุงเทพมหานครเหลือเขตเดียวครับพี่น้องครับ สำหรับจังหวัดระยอง โพลออกมาแล้วเหมือนกันฮะ ได้ข่าวว่าจะมีล้มช้างนะครับ เขตไหนทราบไหมครับล้มช้างครับ เขตหนึ่งครับสต.เพชรครับล้มช้างแน่นอนครับ พี่น้องทั้งหลายครับ หลายปีที่ผ่านมา สมัยท่านนายกทักษิณชินวัตร พวกเรามีความสุขไหมครับ มีไหมครับ มีเพราะอะไรครับ เพราะว่าทุกนโยบายของพรรคปรบมือให้สต.เพชรด้วยครับคนนี้อาสามาล้มช้างครับพี่น้อง พี่น้องครับ ในสมัยทักษิณนี่ ทุกนโยบายเมื่อประกาศไปแล้วสามารถปฏิบัติได้จริงใช่ไหมครับพี่น้องครับ ทุกนโยบายของพรรคไทยรักไทยให้โอกาสแก่พี่น้องคนไทยที่ด้อยโอกาสทุกหมู่เหล่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจครับ หลังจากที่เขายุบพรรคเพื่อไทยยุบพรรคพลังประชาชนยุบพรรคไทยรักไทยตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค ปลดท่านนายกสมัครด้วยข้อหาแปลกประหลาดที่สุดในโลกพี่น้องจำได้ไหมครับข้อหาอะไรครับ ตกกระทะตายนะครับ ผมไปร่วมประชุมต่างประเทศทุกครั้ง บรรดาเพื่อนๆรองประธานสภาต่างประเทศเขาถามว่าท่านนายกประเทศอยู่ตกกระทะตายด้วยข้อหาด้วยกฎหมายฉบับไหน ผมตอบไม่ได้ครับตอบได้อย่างเดียวว่าอันนี้มันเป็นกฎหมายบ้านไอฮะบ้านประเทศไทยของเรา คือกฎหมายตัดสินโดยพจนานุกรมครับเป็นประเทศเดียวในโลกครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นเราก็ให้ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี เขาก็ทำทุกวิธีทางเพื่อจะล้มท่านนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ ลงทุนสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นในชาติบ้านเมืองของเรา พี่น้องทราบไหมครับต่างประเทศนี่เขาถือมากครับ การไปยึดสนามบินเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไหนสนับสนุนให้มีการยึดสนามบินแสดงว่าประเทศนั้นสนับสนุนการก่อการร้ายสากลครับพี่น้องครับ อำมาตย์ท่านนี้ท่านไม่ชอบทักษิณฮะ ท่านบอกว่าถ้าปล่อยให้ทักษิณอยู่ยาว พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคการเมืองพรรคของคนใต้ฮะพรรคเดียวกับท่านนั่นนะ กับท่านอำมาตย์ใหญ่นี่แหละครับจะไม่มีโอกาสเป็นรัฐบาลเลย บอกได้เลยครับถ้าไม่มีการรัฐประหารเมื่อปี 49 นายอภิสิทธิ์ก็ยังไม่เป็นนายกรัฐมนตรีครับไม่มีโอกาสได้เป็นครับขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ ครับ ขอบคุณนะ พี่น้องคงรู้นะครับลงทุน ปิดสนามบิน ท่านนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ก็ไม่ปราบประชาชนตั้งใจจะให้ปราบประชาชนเพื่อให้นายกสมชายหลุดออกจากตำแหน่ง นายกสมชายมาจากประชาชนก็ไม่ปราบประชาชนครับ ก็ทนไม่ได้ฮะ ยอมเสียกระบวนการยุติธรรม ยอมให้ความยุติธรรมนั้นไม่เป็นมาตรฐาน ยุบพรรคพลังประชาชนตัดสิทธินายกสมชายแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารพี่น้องได้ยินไหมครับ จัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร เมื่อจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารรัฐบาลนี้ก็จะไม่ฟังเสียงประชาชน พี่น้องครับวันนี้ปกติเวลาผมปราศัยเนี่ยผมจะอัญเชิญเทพมาเข้าทรงฮะ อย่างที่พายัพเขาบอกว่าองค์ลงอะครับ เผอิญพักนี้ไม่รู้เป็นไงฮะอัญเชิญท่านไม่ค่อยลงฮะ ท่านบอกว่าเสียวอ่ะ ผมก็ถามท่านฮะท่านเทพว่าองค์ทำไมไม่ลงท่านบอกว่าข้าเสียวอ่ะ ผมก็ถามว่าเสียวอะไรล่ะหลวงพ่อ เสียวกกต.มันแจกใบเหลืององค์เลยไม่ลงครับพี่น้อง พี่น้องครับเราจึงได้รัฐบาลที่ดีแต่พูดฮะ แต่ทำไม่เป็นฮะ ทำไมผมต้องบอกว่าดีแต่พูดฮะ ประกาศอะไรไปไม่เคยทำสำเร็จเลย เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ดีแต่พูดอย่างเดียวแล้ว พี่น้องดูสิครับ ตอนท่านยงยุทธ วิชัยดิษฐ์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยขึ้นไปจับสลากหยิบปุ๊บเปิดปุ๊บเลยเบอร์อะไรครับพรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ แล้วพี่น้องจะเลือกกันไหมเนี่ย เลือกไหมครับ แล้วดูนายมาร์คอภิสิทธิ์สิครับ ขึ้นไปนี่พนมมือแต้บนบานศาลกล่าวเลยครับล้วงพนมมือคนอยู่นั่นแหละหวังจะได้เบอร์หนึ่งฮะ เปิดมายิ้มแฉ่งเลยเบอร์หนึ่งฮะยิ้ม แป๊บเดียวหุบเลย มันมีเลขศูนย์ตามมาซวยจริงๆได้เบอร์10ครับพี่น้อง ที่ผมบอกว่าดีแต่โม้อะไรครับได้เบอร์10มันยังโม้ได้อะครับ อาเจ๊บอกมันยังโม้ได้ใช่จริงๆฮะเบอร์10มันบอกว่าผู้ชนะ10ทิศนะครับโม้ไหมครับ อย่างนี้โม้ไหมครับ ไม่โม้ได้ยังไงล่ะเพราะผู้ชนะ10ทิศบ้าอะไรที่ไหนล่ะ ไปนั่งพับเพียบพนมมือแต้เลยฮะและเอาสายสิญจน์คล้องหัวสะเดาะเคราะห์ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเถอะวันที่3พี่น้องประชาชนจะเลือกพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยเบอร์อะไรนะครับ เบอร์อะไรนะครับ แม้ชื่นใจฮะสจเพชรกับพรรคพวกได้เป็นสสกันครบทั้ง4เขตนะครับ เดี๋ยวเธอหลังวันที่3มาเลือกพรรคเพื่อไทยทั่วประเทศขณะนี้โพลล่าสุดนะครับพรรคเพื่อไทยเกือบ300คนแล้วครับพี่น้องครับ หลังจากที่เขาไปแสดงละครเรยาที่ราชประสงค์ครับ หวังจะสร้างคะแนนเสียง ด่าร้ายว่าพรรคเพื่อไทยเผาบ้านเผาเมือง พลังเงียบบอกว่าไม่เลือกเพราะอะไรครับเพราะพลังเงียบเขาหวังว่าจะฟังนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์แต่ปรากฏไม่มีเลยครับ ไปร้องห่มร้องไห้จะทำเป็นเรยาคนที่สองแล้วครับ พี่น้องสงสารเรยาไหมครับ เรยาชมพู่ละมันน่าสงสารครับ เรยาชมพู่นี่เขาเรียกว่าดอกส้มสีทองครับ เรยามาร์กนี่เขาเรียกว่าดอกทองสีส้มครับพี่น้อง มันกระล่อนนะครับ แล้วพี่น้องสงสารไหมครับเรยามาร์กครับ บอกว่าวันที่26ร้องไห้ทั้งคืนเลย เมื่อรู้ว่าพี่น้องประชาชนตายไป26ศพ ตอนแรกผมฟังกันนึกว่ามันน่าสงสารเว้ยว่าเขาสงสารพี่น้องประชาชนร้องไห้สะอึกสะอื้นทั้งวันที่ไหนได้ถามไปถามมาร้องไห้เพราะกลัวความผิดจะมาถึงตัวเองครับพี่น้อง แล้วอย่างนี้ยังจะเป็นนายกได้เหรอครับนายกขี้แงเหรอครับ นี่ตั้งใจจะให้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกหญิงคนแรกปรากฏว่าไอ้มาร์คมันแย่งตำแหน่งไปแล้วเป็นนายกหน้าตัวเมียคนแรกไปแล้ว แล้วอย่างนี้พี่น้องยังเอาหรือครับ เข็ดไหมครับ บอกว่าดีแต่พูดใช่ไหมครับเดี๋ยววันที่3เถอะจากผู้ชนะ10ทิศจะกลายเป็นผู้แพ้10ทิศโดยประชาชนคนจังหวัดระยองครับ อยู่มา2 ปีครึ่งฮะ ไม่เคยทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับพอยุบสภาปุ๊บมาร์กมันบอกเลยทำทันทีฮะ ก็คุณอยู่มา2 ปีครึ่งคุณไม่เห็นทำอะไรเลยแล้วพอยุบสภาประกาศเลย อย่างนี้เขาเรียกว่าโม้ไหมครับ พี่น้องเชื่อไหมครับ2 ปีครึ่งคุณไม่ทำเลยแล้วพอยุบสภาคุณบอกทำทันทีใครจะไปเชื่อล่ะครับ พี่น้องไม่เชื่อใช่ไหมครับ มีใครเชื่อยกมือ ไม่มีเลยมีอภิวันเชื่ออยู่คนเดียวฮะ ผมเชื่ออยู่3 อย่างครับ มันบอกว่ามันมากันเป็นหมู่ฮะ มันกู้ทันทีครับพี่น้องครับไอ้รัฐบาลอย่างนี้พี่น้องยังเอาอีกไหมครับ เข็ดไหมครับ อย่างที่สองมันบอกกู้ธรรมดาเสียชื่อพรรคประชาธิปัตย์นะ มันบอกว่ามากันเป็นโขงครับ มันโกงทันทีครับพี่น้องครับ รัฐบาลอย่างนี้พี่น้องเอาไหมครับ ไม่เอานะครับเข็ดแล้ว ตอนนี้โผล่แพ้แบบชนิดหายหลายช่วงตัว เปลี่ยนนโยบายใหม่แล้วไม่ใช่ทำทันทีแล้วเป็นทำวันแรกครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนสับสนไงถ้าบอกทำทันทีพี่น้องไม่เชื่อทำวันแรกพี่น้องเชื่อไหมครับ ผมเชื่อเองเหมือนกันครับมันบอกว่ามาวันแรกแดกทันทีครับพี่น้องครับอย่างนี้ไม่เอาครับพี่น้อง เอาไหมครับ ไม่เอานะครับเบื่อเต็มทีครับ พี่น้องครับพรรคการเมืองที่ประกาศครับ99วันทำได้จริง ดูซิว่ามีอะไรทำได้จริงไหมครับ มีใครรู้บ้างไหมครับว่าทำได้จริงมีอะไรบ้างครับ มีจริงอยู่อย่างเดียวครับแต่ไม่ใช่99วันครับ เป็น91ศพตายจริงๆนะครับ ตายจริงๆครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าใครฆ่าครับมันบอกว่าชายชุดดำฆ่า ทั้งๆที่ทหารเนี่ยนะครับ เบิกกระสุนปืนไปยิงทั้งหมดยิงไปแล้ว 200,000 นัด เบิกกระสุนสไนเปอร์ยิงไปแล้ว 2,000 นัดเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับ ไอ้ชายชุดดำไม่มีแล้วครับคนตัวดำมันสั่งฆ่าประชาชนครับพี่น้อง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีคนมาถามผมไหว้พระราหูฮะ ต้องไหว้ด้วยของดำๆใช่ไหมครับ ว่าจะไหว้เอาอะไรบนท่านดีผมก็บอกว่าเอาไอ้เทพเทือกเนี่ยแหละครับบูชาพระราหูไปเลยพี่น้องครับ ขณะนี้โดนพระราหูท่านหม่ำไปแล้วครับ นี่ทำท่าจะยุบเพื่อไทยครับ บุญยอดสุขทินไทยเสนอยุบพรรคเพื่อไทย บอกว่าคนที่ถูกตัดสิทธิ์ครับทักษิณ มาช่วยคิดฮะ มันห้ามแม้กระทั่งไม่ให้ทักษิณคิดนะครับพี่น้องยอมไหมครับพี่น้อง ทักษิณคิดเพื่อไทยทำฮะมันบอกว่าจะต้องยุบพรรคเพื่อไทยเพราะทักษิณมาคิด แล้วทีไอ้ยี่ห้อยแหละครับกอดกันกลมเป็นแฝดอินจันกับไอ้อภิสิทธิ์ไม่ยักถูกยุบครับพี่น้อง เนี่ยกอดกันกลมเลยเป็นแฝดอินจันเลยแฝดสยามครับ พี่น้องครับบัดนี้กระแสพรรคเพื่อไทยมาแรงจริงๆ ก็ขนาดว่าท่านบรรหารนะพี่น้องได้ยินไหมครับ รีบออกมาแล้วทอดสะพานให้แล้ว รอให้ยิ่งลักษณ์เนี่ยสาวสวยเดินข้าม บอกว่าท่านยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็เปรียบเสมือนดอกกุหลาบปักแจกันฮะ บรรหารจะขอเป็นใบเฟิร์นเสียบแจกันร่วมกับยิ่งลักษณ์ด้วยสักคนเอาไหมครับ เอาไหมครับ ไม่มีใครเอาเลยเหรอแหมน่าสงสารนะ แล้วมีอีกคนนะกลัวตกขบวน สุวัฒน์ลิปตาพัลลภ บอกว่าใบเฟิร์นก็มีแล้วดอกกุหลาบก็มีแล้วขอเป็นหินรองแจกันด้วยคนเอาไหมครับพี่น้อง เอาไหมครับ เอาไม่เอานี่พรรคเพื่อไทยตอบไม่ได้ ต้องมาถามพี่น้องประชาชน ยิ่งลักษณ์ตอบไม่ได้ทักษิณตอบไม่ได้อภิวันตอบไม่ได้การที่เราจะร่วมรัฐบาลกับพรรคใด ต้องมาถามพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ พี่น้องเอาบรรหารไหมครับ แหมมันพอเอาได้นะ พี่น้องเอาสุวัจน์ไหมครับ สรุปไม่เอาทั้งคู่นะครับ อีกคนคนสุดท้ายผมไม่ต้องถามพี่น้องเลย ผมตอบแทนพี่น้องเลยไอ้ยี่ห้อยครับไม่เอาครับพี่น้อง มันบอกว่าดอกกุหลาบก็มีแล้วใบเฟิร์นก็มีแล้วหินรองแจกันก็มีแล้ว น้องห้อยขอเป็นดอกไม้ เสียบแจกันด้วยอันผมก็ถามดอกอะไรล่ะขอเป็นดอกอุตภิษเสียบแจกันด้วยคนพี่น้องเอาไหมครับ ไม่เอานะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในยุคข้าวยากหมากแพง ไม่เคยมีนะครับครั้งไหนที่พี่น้องประชาชนต้องเข้าคิวซื้อน้ำมันพืชราคาแพง ในขณะที่น้ำมันปาล์มดิบราคาถูก พี่น้องรู้ไหมครับ จากการที่พวกเราต้องไปเข้าคิวชกต่อยกันแย่งซื้อน้ำมันปาล์มเนี่ยมันมีเงินตกในกระเป๋านักการเมือง2 คนครับ คนแรกเป็นผู้ชายตัวดำๆครับ600 ล้านครับ คนที่สองเป็นนักการเมืองผู้หญิงสวยๆแล้วครับได้ไป500 ล้านครับ พี่น้องยังจะเอาอีกไหมครับพรรคการเมืองที่โกงในขณะที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเอาอีกไหมครับ เข็ดหรือยังครับ เป็นรัฐบาลที่สื่อมวลชนเขาตั้งชื่อพร้อมใจกันนะครับว่า เป็นรัฐบาล อะไรนะครับ ต้นปีเขาบอกเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วครับ คำว่าเส้นใหญ่ก็หมายความว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหารมีคนอุ้มชูอยู่ข้างหลังมีทหารมีอำมาตย์และที่สำคัญผู้ประสงค์ไม่ออกนามครับออกแต่มือครับมือที่มองไม่เห็นครับ เพราะฉะนั้นมีมือที่มองไม่เห็นคอยอุ้มชูอยู่มันก็โกงกินคอร์รัปชันกันสะบั้นหันแหลก โกงตั้งแต่ของเล็กโกงตั้งแต่ของใหญ่รถเมล์ NGV ก็โกง เมล็ดพืชพันธุ์ข้าวก็โกงโกงทุกชนิดแหละครับ พี่น้องครับจนกระทั่ง หอการค้าเขาบอกเลยว่าไม่เคยพบเคยเห็นรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่โกงกินคอร์รัปชันมากที่สุดเรียกเงินใต้โต๊ะถึง 25% นักข่าวก็ไปถามท่านรองนายกคนหนึ่งฮะภาษาใต้ ถามว่าใช่ไม่ใช่ที่มีข่าวว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยรับใต้โต๊ะ 25% แกตอบปฏิเสธเลยบอกไม่ใช่ไม่ใช่25 30% ต่างหากครับพี่น้อง ไอ้ตอนแรกผมก็ดีใจไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าจะไม่มีโกงฮะบอกว่า 25% แล้วมันน้อยไปของจริงมัน 30% ครับ เป็นการโกงคอร์รัปชันที่มากที่สุด เมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณดุสิตนันทนาครนะประธานหอการค้าออกมาพูดด้วยตัวเองเลยครับว่าไม่ใช่ 30% ครับ รัฐบาลที่ผ่านมาเรียกเปอร์เซ็นต์ใต้โต๊ะ 50% ครับแพงที่สุดในโลกครับ แล้วรัฐบาลอย่างนี้พี่น้องยังเอาเหรอครับ ในมาร์คอภิสิทธิ์ก็แต่งตัวหล่อเลยบอกว่าผมซื่อสัตย์ผมซื่อสัตย์ในขณะที่ลูกน้องนี่โกงกินคอร์รัปชันกันหันแหลก ผมถามว่าคนเป็นหัวหน้ารัฐบาลถ้าซื่อสัตย์ลูกน้องโกงได้ไหมครับพี่น้องครับ โกงได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วครับ เขาบอกว่าสร้างภาพเป็นการพายเรือให้โจรนั่งฮะ หมายความว่าครม.ทั้งครม.เนี่ยเต็มไปด้วยโจรนะแต่ในท้ายเนี่ยมันสะอาดที่สุดฮะ พี่น้องครับความจริงไม่ใช่ครับไม่ใช่พายเรือให้โจรนั่งครับเขาเรียกว่าหัวหน้าโจรสั่งลูกน้องไปปล้นแล้วเอาทรัพย์มาแบ่งกันครับพี่น้องครับ ถามว่านายอภิสิทธิ์รู้ไหม รู้ฮะ รู้ทั้งนั้นแหละครับ คนเป็นนายกถ้าไม่รู้ว่าลูกน้องคอร์รัปชันเป็นนายกไม่ได้แล้วครับ มาแล้วครับปรบมือดังๆต้อนรับยิ่งหล่ออีกคนครับณัฐวุฒิใสยเกื้อครับ แต่พี่น้องอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ ไปทางไหนก็มีแต่คนบอกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำนำความสุขกลับคืนสู่พี่น้องคนไทยอีกครั้งหนึ่ง30 บาทรักษาทุกโรคที่รักษาทุกโรคได้จริงต้องกลับคืนมาใหม่เอาไหมครับพี่น้องครับ เอาไหมครับไปดังๆหน่อยครับ แต่พี่น้องต้องเสีย30 บาทเป็นค่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เพื่อบอกให้หมอว่าฉันไม่ใช่รักษาแบบคนไข้อนาถานะครับพร้อมใจเสีย30 บาทไหมครับพี่น้อง แต่เป็น30 บาทที่รักษาทุกโรคได้จริงครับพี่น้อง เอาไหมครับ แรงงานขั้นต่ำ300 บาทต่อวันเอาไหมครับ เขาบอกทักษิณพูดคิดเพื่อไทยทำคนไทยเชื่อ อภิสิทธิ์คิดประชาธิปัตย์ทำคนไทยไม่เชื่อ แต่แย่กว่านั้นครับทักษิณคิดเพื่อไทยทำไอ้ระยำลอกครับ มันลอกจาก30 บาทรักษาทุกโรคไปรักษาทุกโรคฟรีฮะ ลอกโดยไม่รู้ว่าไอ้30 บาทคือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เป็นค่ารักษาไม่ใช่รักษาอย่างอนาถาไปยกเลิกเป็นรักษาฟรีฮะ พอยกเลิกเป็นรักษาฟรีก็กลายเป็นรักษาแบบคนไข้อนาถาครับ ก็เลยตัดยาที่มีคุณภาพยาราคาแพง6 ชนิดออกจากยามาตรฐาน จึงทำให้รักษาฟรีไม่ได้รักษาทุกโรคได้จริงพี่น้องเบื่อไหมครับ เบื่อหรือยังครับ เราจะเอา30 บาทที่รักษาทุกโรคได้จริงกลับคืนมาพี่น้องครับยังมีอีกหลายนโยบายบรรดาบัตรเครดิตเกษตรกรทั้งชาวนาชาวไร่ชาวสวนเพื่อป้องกันพี่น้องจะต้องไปเสียเงินดอกเบี้ยราคาสูงซื้ออุปปัจจัยการผลิตได้ทุกชนิดครับเดี๋ยวณัฐวุฒิ ใสยเกื้อจะมาบอกกับพวกเรา ผมมีความจำเป็นจะต้องไปต่อที่พนมสารคามนะครับ ก็อยากจะบอกพี่น้องครับว่า พี่น้องเบื่อหรือยังครับ เบื่อไหมครับที่ซื้อไข่เป็นกิโลครับ เบื่อที่สุดครับ ไม่ต้องการซื้อไข่เป็นกิโลเลือกพรรคการเมืองพรรคอะไรนะครับ เบอร์อะไรครับ พี่น้องไม่อยากซื้อน้ำมันพืชราคาแพงเลือกพรรคอะไรครับ พรรคอะไรนะครับ เบอร์อะไรครับ ผมไปร่วมประชุมองค์การรัฐสภาโลกในฐานะหัวหน้าคณะนะครับหัวหน้าคณะผู้แทน องค์การรัฐสภาโลกเขามีมติชัดเจนให้ทุกประเทศสนับสนุนสุภาพสตรี เข้ามาทำงานการเมืองเป็นสสเป็นสวและเป็นนายกรัฐมนตรีปรบมือต้อนรับยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วย ต้องขออภัยบรรดาสุภาพบุรุษนะครับเพราะเขาบอกว่าสุภาพสตรีมีความอดทนทางจิตใจดีกว่าสุภาพบุรุษจริงไหมครับบรรดาผู้หญิงครับจริงไหมครับ ก็ดูสิครับ ยิ่งลักษณ์ถูกมันรังแกมาล่ะด่าทุกวันตั้งแต่เช้ายันเย็น เช้ายันเย็นก็ด่าแต่ยิ่งลักษณ์ครับดูซิว่ายิ่งลักษณ์โกรธไหมครับ ยิ่งลักษณ์ตอบโต้ไหมครับ ยิ่งลักษณ์ตอบคำเดียวแก้ไขจะไม่แก้แค้นใช่ไหมครับพี่น้อง นี่คือลักษณะที่ดีของคนเป็นผู้นำที่จะสร้างความปรองดองครับ มันก็ช่างกระไรฮะ เขาบอกว่าโพลออกมาบอกแล้วว่าอยากจะได้สุภาพสตรีที่น่ารักเป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศไทย เขาไม่ต้องการนายกผู้ชายหน้าตัวเมียใช่ไหมครับพี่น้อง ไอ้ผู้ชายหน้าตัวเมียมันก็ให้คนอื่นฮะ มารังแกยิ่งลักษณ์ต่อหาว่าพูดเท็จบ้างในการ กรณีซุกหุ้นของท่านอดีตนายกทักษิณนะใครทราบไหมครับจำได้ไหมครับ นายแก้วหน้าม้าครับนายแก้วสันล่ะครับ ผมเรียกว่านายแก้วหน้าม้าแต่หน้าเหมือนปลาตีนล่ะครับ เป็นผู้ชายหน้าสตรีครับถ้าพูดกันอย่างภาษานักเลงครับบอกว่าผู้ชายหน้าสตรีคือผู้ชายหน้าตัวเมียครับพี่น้องครับ รังแกยิ่งลักษณ์รังแกเอารังแกเอายิ่งลักษณ์ก็ยังไม่โกรธ ส่งหมอสูตินารีเวชมาเลยเสื้อหลากสีเลยหมออะไรจำได้ไหมครับ อะไรตุนตุนผมว่าไม่ใช่ตุนผมเรียกหมอตุ๊ดฮะหน้าจิ๋มครับ พี่น้องครับ พนักท่านลิมเขาบอกว่าวันๆท่านนายกอภิสิทธิ์ของเราไม่ทำอะไรฮะ นั่งตะไบเล็บฮะ นั่งตะไบเล็บกับวอลเปเปอร์ฮะเลขานุการส่วนตัวไม่รู้ว่าใครเป็นผัวเป็นเมียครับพี่น้อง รัฐบาลที่ว่าทุจริตก็แย่แล้วครับ แล้วเต็มไปด้วยรัฐบาลที่เต็มไปด้วยทุจริตจะเป็นยังไงครับพี่น้องเบื่อไหมครับ ผมละเข็ดแล้วไม่เอาแล้ว ทุจริตอย่างเดียวไปเจอทุจริตยิ่งแย่ใหญ่ พี่น้องครับ พลังสตรีครับเป็นพลังสร้างชาติ พลังสตรีเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ใครเป็นสุภาพสตรียกมือขึ้นครับ โอ้เยอะให้เยอะ เขาบอกว่าบ้านไหน ยกให้ภรรยาใหญ่คือผู้หญิงใหญ่บ้านนั้นประสบความสำเร็จครับปรบมือให้สุภาพสตรีด้วย คือเขาบอกว่าถ้าผู้ชายกลัวเมียล่ะครับประสบความสำเร็จ ไอ้ผมไม่บอกว่าผมกลัวไม่กลัวละแต่ผมประสบความสำเร็จก็แล้วกันนะ พี่น้องครับบรรดาสุภาพสตรีกลับไปบอกสามีครับ วันที่3 กรกฎาคมทำได้อย่างเดียวคือเลือกพรรคอะไรครับ พรรคอะไรครับ เบอร์อะไรครับ ทั้ง4 เขตได้ไหมครับ แล้วเกิดมีคนเอาสตางค์มาตกหน้าบ้านล่ะ เอาไหมครับ เอาครับถูกต้องแล้ว ถามอีกทีใครเอาตังค์ตกที่หน้าบ้านเอาไหมครับ เอาแล้วไปถวายพระบนหิ้งครับ ในบ้านนั่นแหละครับหลวงพ่อคูณบอกถวายพระแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปลาท่านมาซะ แล้วก็อธิษฐานด้วยบอกว่าเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์1ได้บุญอีกต่างหากครับพี่น้องแล้วก็ได้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกหญิงคนแรกเอาไหมครับ เอาไหมครับ พี่น้องครับก่อนผมจะลงไปพลังสตรีครับ เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่เป็นพลังที่สร้างชาติต้องการได้นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยเลือกพรรคอะไรครับ พรรคอะไรครับ เบอร์อะไรครับ ทั้ง4 เขตได้ไหมครับ ต้องขอขอบคุณครับสจเพชรตัดเครื่องแบบได้ครับขอบคุณมากครับพนาเจอเพชรก็ได้ครับขอบคุณครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะต้องเชิญ ยิ่งหล่อคนที่สองครับ พร้อมไหมยังครับ ปรบมือให้ยิ่งหล่อคนที่สองหล่อน้อยกับผมนิดเนี่ยณัฐวุฒิใสเกลือครับ